รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะถึงหรือยังเนี่ยกูหิวแล้วเนี่ย
นี่คุณแอนคะ ไม่ได้ไกลเลยที่มายืนตรงเนี้ยเนี่ย อันดับหนึ่งของภาคเหนือนะจ๊ะเธอ
โอ้ได้กลิ่นหอมๆแล้วเนี่ย
ข้าวมันไก่
ได้ข่าวว่าอะไรรู้ป่ะ เจ้าของร้านสวยสวยใจดีให้เยอะ สั่งหนึ่งให้10
จัดไป
จัดไปอยากเจอยัง
จัดไป อยากเจอแล้วค่
อยากรู้ใช่ไหมว่าที่นี่ขายอะไร
หิวแล้วพี่น้ำหวาน
ะโอเค
บ้าง
ไปพี่น้ำหวานหิวละ
แหมเมื่อกี้บอกเปี่ยงเอาเปี่ยงเอาเดี๋ยวจะเอาข้าวขาหมูข้าวมันไก่จากปากนะจ๊ะ เอาข้าวมันไก่
แต่เขาไม่เอาหนัง
ไม่เอาหนัง
ลดความอ้วน
ลดความอ้วนนะคะแผลผอมเนาะ
นะครับ ใช่ช่วงนี้ฟิตหุ่น
ขอข้าวมันไก่กึ๋น
เอาข้าวมันไก่กึ๋น
กึ๋น
ข้าวมันไก่เหมือนกันค่ะแต่เอาหนังเยอะ
เอาข้าวมันไก่เหมือนกัน เอาหนังเยอะๆแต่ว่าตัวดิฉันเองจะเอาทั้งข้าวขาหมู
เลือกกินด้วยนะ
แล้วก็ทุกอย่างที่ <laughs> ดิฉันจะรับประทานนะคะ
เยอะเกิน
สั่งไม่ได้เยอะเลยนะสั่งนิดเดียว
เดี๋ยวสั่งอาหาร มาแล้วขอสั่งอาหารก่อน
จริงเหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้แบบพูดไปได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เมื่อกี้สั่งอะไรดิฉันลืมไปแล้วค่ะสั่งกันเองนะคะเชิญค่ะ
ข้าวมันกึ๋น
ข้าวมันกึ่นนะคะ
ครับเอาข้าวมันไก่ต้มไม่เอาหนังนะครับ
ค่ะไก่ต้มไม่หนังนะคะ
ของพี่เป็นข้าวมันไก่แต่เอาหนังเยอะ
น้ำหวานเอาเป็นดุ้นไหมคะ
ตีนไก่เหรอคะ อันนั้นตีนของไก่นะคะ
ขาไก่พะโล้ก็มี
ขาไก่พะโล้อุ๊ยแต่แล้วเมื่อกี้ดิฉันสั่งไปสั่งมาดิฉันลืมขาไก่พะโล้อีกก็ได้นะคะ
เห็นไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอา
เมื่อกี้อาจารย์เขาไม่
ครั้งนี้เราจะเจอตีนไก่ใช่ไหมคะ
น้อง น้องคะ
ตีนไก่ใช่ไหมคะ
เมื่อกี้อาจารย์เขาไม่รับหนังเอาหนังของอาจารย์มาใส่จานพี่ก็ได้นะ
ได้ค่ะได้
นี่นะคะ ทุกท่านดิฉันจะใส่ปากแล้วนะคะจ้องดูสิจ้องดูการใส่ปากของดิฉัน
ค่ะ อืม
ละลายในปากเลย
ดีนะ
จริงๆแล้วเราจะต้องใช้มือจับเลยไหม
กรุบๆนะเหมือนที่เคย
ฮะเราใช้มือจับเนาะ
ได้ค่ะตามสบายเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะอยากรู้ใช่ไหมคะ คุณแอน
หืม
เดินทางมาตั้งเยอะนะคะ คุณลืมอะไรหรือเปล่า ยังไม่ได้เปิดรายการนะคะ
ใช่
อยู่ๆดิฉันมานั่งกับแขกรับเชิญเรียบร้อยมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการไฮโซบ้านทุ่งวาไรตี้นะคะของหวานหวานจารุดาค่ะ
วาไรตี้ แอนสุภากรค่ะ
อะไรนะคะ
แอนสุภากรค่ะ
โอ๊ยตกใจเดี๋ยววันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญที่นั่งใกล้ๆเนี่ยคือ
ใครคะ
เจ้าของร้านข้าวมันไก่ศรีวัย ชื่อดังอันดับหนึ่งของภาคเหนือ อยากรู้ไหมคะ
นี่ไง
นี่ไงเอากล้องมาจับเรียบร้อย
เราก็มาจับเรียบร้อยเลย มาถึงร้านกันแล้ว
อยากรู้ว่า เจ๊แมวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ๊แมวคะหนูอยากรู้ความเป็นไปเป็นมาของข้าวมันไก่ศรีวัย วันเนี้ยกี่ปีแล้วแล้วก็นับจากจุดเริ่มต้น เป็นมายังไงคะ
โอ้ก็ต้องตั้งแต่รุ่นเดย์กับแม่นะคะ ก่อนที่จะแต่งงานมาอยู่ที่นี่เขาก็ทำมาแล้วประมาณ10 ปีแล้วอะค่ะ
10 ปี
ปี
จ้ะ
แล้วใช่ไหมคะ
ตอนเนี้ยแต่งมาอยู่ที่นี่แล้วก็ตั้ง40 กว่าปีแล้วอะค่ะแต่
เดี๋ยว40กว่าปีแล้ว ตอนนี้คุณพี่เท่าไหร่คะ
อ่า อ่า ตอนนี้เหรอคะก็
40ต้นต้น
เลขหกต้นๆนะคะ65
โอ
แล้วนะคะปีนี้ค่ะ
้ ค่ะ
อืม
ก็ข้าวมันไก่ตั้งแต่รุ่นเดย์รุ่นแม่มาทีนี้พอ อยู่มาไม่นานก็ เดย์แม่ก็ยกให้พอเดย์แม่ยกให้
อ๋อค่ะ
เราก็ทำกันสองคน
ค่ะ
สามีภรรยา
ค่ะ
แล้วก็ทำได้ประมาณ10 ปีสามีก็มาเสียชีวิต พอสามีเสียชีวิตเตงก็ทำงานอยู่คนเดียวแล้วก็เลี้ยงลูกมาตลอด
อืมค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งทุกวันนี้ก็มีเปิดร้านข้าวมันไก่สองร้านแล้วนะคะอีกร้านหนึ่งค่ะ
สองร้านแล้วใช่ไหมคะ
งั้นก็ร้านนี้ก็น่าเป็นตำนานนะพี่แมวเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เจ๊แมวมีลูกกี่คนคะ
เป็นตำนาน
สามคนนะคะ
สามคน
สามคนเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย
ผู้หญิงทั้งหมดเลย
จ้ะ
โอ้ย
ชื่ออะไรบ้างคะคนโตคนที่หนึ่ง
ชื่อ มนชุดาค่ะมนชุดาสุพรจักรอันนี้เขาก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ราชภัฏนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ส่วนคนที่สองนี่ก็ไปเปิดร้านใหม่อยู่ในซอยโพธิปอะค่ะ
อยู่ในซอยโพทิพย์
ใกล้ๆกันอยู่ในซอยโพธิปตรงนี้เองค่ะไม่ไกล
ค่ะ
ใกล้ๆกัน
ก็จะเปิดคนละเวลาตรงนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ตี
ค่ะ ค่ะ
5
ค่ะ
จนถึงบ่ายสอง
ตี 5ถึงบ่ายสองที่นี่เลย
ตี 5ถึงบ่าย
ค่ะ
นะคะ
สอง
แต่ร้านนู้นก็จะเปิดตั้งแต่บ่ายสองจนถึง 5 ทุ่ม
บ่ายสองถึง 5 ทุ่ม
ค่ะ
ก็คือ เกือบตลอดทั้งวัน
ต่อ ต่อเนื่องเวลา
อ๋ออย่างนั้นก็เดี๋ยวเราต้องรบกวนเจ๊แมวเนาะพาไปร้านที่2ด้วยนะคะแล้วท่านที่3ล่ะคะ
ท่านที่สามก็เป็นเจ้าของร้านสีไวข้าวมันไก่ร้านนี้ค่ะ
ร้านนี้เลย
ค่ะ
โอ้โห
ก็ยกให้เขาไปละคนนั้นเป็นลูกคนเล็ก
ยกให้เขาหมด
น้องอะไรคะ
น้องกุ้งค่ะเขาก็
น้องกุ้งใช่ไหมคะ
อืมน่าน่ารัก
นี่เป็นเจ้าของร้านนี้นะคะ
อันนี้เป็นเจ้าของร้านนี้นะ
เออ
ค่ะ
คะ
อืม
อุปสรรคมีไหมกว่าจะมาสำเร็จตรงเนี้ย
เยอะ เยอะมากอะค่ะเพราะว่าตั้งแต่ครองคู่มาพอสามีเสียชีวิตใช่ไหมคะ
เยอะมาก
ค่ะ
แม่ยกให้แม่ยกให้ทีนี้ก็จะมีปัญหาของเรื่องลูกน้อง มีปัญหาของเรื่อง เงินมีปัญหาของเรื่องร้านมีปัญหาของเรื่องการทำงานต่างๆทีนี้เราก็พัฒนาของเรามาเรื่อยๆด้วยความที่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีหลายหน่วยงานหลายหน่วยงานที่มาช่วยโดยเฉพาะกลุ่มงานของสสสกลุ่มงานของ อ่า ของอนามัยของกรมอนามัย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางเทศบาลเข้ามาให้ความรู้เราอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ชื่อร้านอันนี้ที่นี่เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะสีไวข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ก็คือตั้งมาอย่างนี้ตลอดข้าวมันไก่
สาขา สาขา
ตั้งแต่
สีไวมา
หนึ่ง
แรก
ตลอด
ตั้งแต่แรก ตอนนั้นก็จะมีหม่อมถนัดศรี
นี้ภาคนี้
ค่ะค่ะ
ท่านก็มาทานข้าวที่นี่ท่านก็บอกว่า อร่อยมาก
อื
ค่ะ
สมควรที่จะเป็นร้านของเชลชวนชิมแล้ว
ม อืม
ได้เช
ท่านก็
อ
ลชวนชิม
ื
ค่ะ
ม
ได้เชลชวนชิมแล้วเสร็จแล้วท่านก็บอกว่า จริงๆแล้วอ่ะร้านเนี่ยน่าจะเป็นชื่อร้านของเฮียตีข้าวมันไก่แต่ทีนี้เฮียตีก็บอกว่าเขาโด่งดังมาจากแม่ที่มาจาก
อ๋อ
ห้วยขวาง
ค่ะ
แม่เขามาจากห้วยขวางนะคะมาจากกรุงเทพนู่นแล้วเขาก็มาดังตั้งแต่ที่นู่นมาถึงที่นี่เลยเขาก็เลย
ค่ะ
ขอให้เป็นชื่อแม่กันละกันแม่เขาชื่อศรีวัยอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อร้านว่าศรีวัยข้าวมันไก่
ก็เลย
อ๋อ
ตั้งแต่
กลายเป็น
ได้ชื่ออันนี้เป็น
บัดนั้น
สีไวข้าวมันไก่
ชื่อของคุณแม่
ใช่ค่ะ
ทางเราก็ดีใจเนาะได้เป็นหนึ่งในตำนานของคำว่าข้าวมันไก่สีไว
ค่ะ
เจ๊แมวคะเจ๊แมวจะฝากอะไรกับที่นี่แล้วก็สาขา2แต่ พอเสร็จจากที่นี่อย่าลืมนะคะต้องพาไปสาขา2ด้วยเจ๊แมวฝากกับท่านผู้ชมได้เลยค่ะ
จ้ะ อ๋อ อ๋อแม่ก็ขอฝากว่าถ้าสมมติว่ามาได้แวะมาอุตรดิตถ์หรือไปทางภาคเหนือถึงเชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้แวะมานิดนึงมาลองชิมดูว่าข้าวมันไก่ไหหลำอุตรดิตถ์เนี่ยทำแบบสูตรโบราณเลยนะคะลองมาชิมดูค่ะว่าอร่อยแล้วก็เด็ดจริงหรือเปล่ามาที่คลองโพนะคะข้างโรงแรมศรีหราชค่ะ
ข้างโรงแรมศรีหราชเอาง่ายๆ
ค่ะ
เป็น
ใครมาไม่ถูกปักหมุดมาโรงแรมศรีหราชหรือข้าวมันไก่ศรีวัยปุ๊บจะมาเจอที่นี่
จุดเด่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทันทีนะคะเพราะติดกันเลยกับโรงแรมนะคะ
ใช่ค่ะไม่ไกลไม่ไกลจากสายเอเชียเข้ามานะคะ
ตอนนี้ ค่ะไม่ไกลจากสายเอเชียตอนนี้ขอบพระคุณเจ๊แมวมากนะคะ
จ้ะ
มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายแต่เดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกันร้านที่2ไม่รู้ว่าเจ๊แมวจะทำอะไรให้ทานอีกนะคะ
ฝากท้องตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะ
เดี๋ยว ฮะอุ๊ย
พี่ก็ขอบคุณคุณน้ำหวานที่มาขอบคุณรายการ
ขอบคุณรายการ
ค่ะเช่นกันค่ะ
ที่แวะเวียนมาแล้วก็ มาถึงก็มาทานกันขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เชิญเชิญทุกคนด้วย
หนู
ขอบคุณ
นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะหนูมาถ่ายรายการหรือมาถ่ายละครทุกครั้งนะท่านผู้ชมดิฉันก็จะแวะมาทานที่นี่ประจำนะคะวันนี้ขอบคุณเจ๊แมวเจ้าของข้าวมันไก่ศรีวัยอย่างสูงมากค่ะ
มากค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันร้านที่2อยากรู้ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรเจอกัน EP หน้าค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะเจ๊แมวค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อีกรอบนึงข้าวอร่อยมาก
นี่